การให้บริการ CTW CARGO ผู้นำด้านการขนส่งสินค้าจากประเทศจีนมาไทย CTW CARGO Channel ช่องที่ให้ความรู้ด้านการขนส่ง และสั่งสินค้าจากประเทศจีน หลายคนเคยนำเข้าสินค้าจากประเทศจีน และอีกหลายๆ คนมีความสนใจ แต่ก็ยังไม่รู้วิธีการ ขั้นตอนการดำเนินการเป็นอย่างไร ต้องทำยังไงบ้าง จริงๆ แล้ว การขนส่งสินค้าจากจีนนั้นไม่ยากอย่างที่คิด และเราก็มีประสบการณ์ความเชี่ยวชาญมามากกว่า 20 ปี สามารถช่วยลูกค้าสร้างรายได้ด้วยตัวเอง เราจะมาอธิบายวิธีการให้บริการกับ CTW CARGO ผู้นำด้านการขนส่งสินค้าจากประเทศจีนมาไทย ขั้นตอนที่ 1 เมื่อสนใจต้องการนำเข้าสินค้าจากจีนมาไทย CTW CARGO มีหลากหลายช่องทางให้ลูกค้าได้ติดต่อสอบถามข้อมูล ในด้านโซเชียลมีเดีย LINE @CTW CARGO Facebook Fanpage CTW CARGO เราพร้อมให้บริการสอบถามข้อมูล หรือหากต้องการพูดคุย ก็สามารถโทรสอบถามได้ที่ 02 441 5183 ถึง 6 นอกจากนี้ CTW CARGO ยังมีเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน ไว้ติดตามสถานะการขนส่งสินค้าด้วย สอบถามฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เราเต็มใจให้บริการ เพราะคุณคือคนสำคัญของเรา ขั้นตอนที่ 2 เปิดรหัสสมาชิก เมื่อลูกค้าสอบถามข้อมูล หรือทราบข้อมูลที่ต้องการแล้ว เราจะทำการเปิดรหัสสมาชิกให้ลูกค้า เพื่อสามารถเข้าถึงบริการต่างๆ ของเราได้เต็มรูปแบบ เพียงแค่สมัครสมาชิกกับ CTW CARGO สมัครสมาชิกง่าย เราจัดการให้ไม่ยุ่งยาก และใช้บริการได้ทันที ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ขั้นตอนที่ 3 สั่งซื้อสินค้า แบ่งออกเป็น 2 ข้อหลักดังนี้ 1. ในกรณีที่ลูกค้าสั่งซื้อสินค้าด้วยตัวเอง หรือมีสินค้าอยู่ที่ประเทศจีนอยู่แล้ว สามารถประสานงานกับฝ่าย Customer Service CTW CARGO จากนั้นทีมงานจะประสานงานต่อ เพื่อให้นำสินค้าเข้ามาสู่โกดัง CTW CARGO ที่ประเทศจีน เพื่อทำการชั่งน้ำหนักและตรวจสอบสินค้า 2. ในกรณีที่ลูกค้ายังไม่ชำนาญในการสั่งซื้อสินค้าด้วยตัวเอง สามารถแจ้งฝ่าย Customer Service ได้เช่นกัน ให้ CTW CARGO เป็นผู้ช่วยสั่งซื้อ พูดคุย และเป็นตัวแทนในการเจรจากับร้านค้า หรือแม้แต่หาแหล่งสินค้าในประเทศจีน ให้ลูกค้าได้สินค้าตามต้องการ พร้อมบริการเสริมอีกมากมาย ทั้งแลกเปลี่ยนเงิน ฝากชำระ ฝากส่ง ทั้งหมดนี้เรายินดีให้บริการค่ะ ขั้นตอนที่ 4 สินค้าเข้าโกดัง CTW CARGO ประเทศจีน เมื่อทำการสั่งซื้อสินค้าเรียบร้อยแล้ว ทางร้านค้าที่ประเทศจีน จะส่งสินค้ามายังโกดัง CTW CARGO ที่ตั้งอยู่บนตำแหน่งเมืองแหล่งสินค้าค้าส่งหลัก อาทิ เมืองกวางโจว ศูนย์รวมแหล่งค้าส่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน เมืองอี้อู อาณาจักรค้าส่งและสินค้าจากโรงงาน เมืองฝอซาน ศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้าน เมื่อสินค้าถึงโกดัง CTW CARGO แล้ว เราจะทำการตรวจสอบและชั่งน้ำหนักสินค้า เพื่อประเมินราคา และแจ้งให้ลูกค้าทราบก่อนทำการจัดส่งสินค้าจากประเทศจีนมาไทย ทั้งนี้ ลูกค้าสามารถแจ้งได้ว่าต้องการให้ขนส่งทางใด ทางเรือใช้เวลาขนส่งโดยประมาณ 12-18 วัน และทางรถหรือ EK ใช้เวลาขนส่งโดยประมาณ 4-6 วัน ลูกค้าสามารถเช็คสถานะ ติดตามการขนส่งได้ที่แอปพลิเคชัน และเว็บไซต์ ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ขั้นตอนที่ 5 สินค้าเข้าโกดัง CTW CARGO ประเทศไทย เมื่อสินค้าถึงประเทศไทยแล้ว เราจะแจ้งลูกค้าเพื่อชำระค่าขนส่ง และทำการจัดส่งตรงถึงปลายทาง ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล ไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายและเวลา ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า และนี่คือขั้นตอนง่ายๆ ในการใช้บริการขนส่งสินค้าจากจีนมาไทยกับเรา เต็มที่ เต็มใจให้บริการ หากคุณชอบเรื่องราวดีๆ แบบนี้ ฝากกด Subscribe พร้อมกระดิ่งแจ้งเตือน เรายังมีสาระน่ารู้ที่จำเป็นมากมาย ด้านการขนส่งสินค้าจากจีนมาไทย ในคลิปต่อๆไป สนใจนำเข้าสินค้าจากจีน และใช้บริการขนส่งกับเรา ติดต่อเราได้ทุกช่องทาง LINE Facebook YouTube และ Instagram @CTW CARGO CTW CARGO ผู้นำด้านการขนส่งสินค้าจากประเทศจีนมาไทย